Isuzu D-Max สี่ประตูเข้าใหม่นะครับ คันนี้คือ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ คือ หนึ่งจุดเก้า Z Stealth หนึ่งจุดเก้า Z Stealth นะครับ คันนี้ได้ สี่ ประตู Highlander สี่ ประตู Highlander นะครับ ภายในสวยรถไมล์ เก้าหมื่นสองพัน รถไมล์ เก้าหมื่นสองพัน กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ ภายในกิ๊บกิ๊บเลย ภายในกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ สีขาวมุกรถปี สองพันสิบเก้า สีขาวมุกรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ หน้าหล่อๆ หน้าคมๆนะหน้าแหลมๆนะ inspiration มาจากหัวจรวดเครื่องบินรบนั่นเองนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Isuzu D-Max Stealth วันนี้ใครสนใจนะครับ ไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อยู่ผมเนทอโต้นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้คือนางฟ้าตกสวรรค์ นางฟ้าตกสวรรค์ชัดๆเลยนะครับ กับ Isuzu D-Max Stealth นะถ้าใครเคยทราบดีนะก่อนหน้านี้ราคา Stealth สูงมากเลยนะ เจ็ดแสน หกแสน กว่า เจ็ดแสน นะครับ แต่วันนี้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max Stealth ที่ผมซื้อเข้ามานะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีขาวมุก ปี สองพันสิบเก้า สี่ประตู Highlander นะครับ สีขาวมุกนะครับ สีขาวมุกคันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วพี่ดูหน้าดิ โคตรสวย โคตรหล่อ โคตรคมเลย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Stealth คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ ได้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ สี่ประตู Highlander นะครับ ไมล์เพียง เก้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ไมล์เพียง เก้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ นะ คันนี้ต้องบอกว่าดิสคู่หน้านะครับ ด้านหลังเป็น drum นะครับ ล้อแม็กก็เป็นลาย Stealth เลยเนาะ เป็นลายตัวท็อปนะครับ นะ รถสวยๆ Highlander แน่นอนมันจะต้องมาพร้อมกาบบันไดด้านข้าง มาพร้อมกาบบันไดด้านข้างนะครับ สี่ประตู Highlander สวยๆ ค่าตัวนะ ค่าตัวถูกมากเลยนะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกจัดจัดเอ้ยไม่ใช่ห้าเก้าเก้าเดี๋ยวผมพูดผิดราคาสี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้าครับกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth คันนี้นะ สี่เก้าเก้า สี่รถเพิ่งซื้อมานะ บางทีจำราคาผิดคัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth คันนี้ สีขาว สี่ประตู Highlander นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ฟังราคาเลยนะ สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า สี่ประตู Highlander ครับ นะ ให้ดูรอบคันเรียบร้อยแล้วนะ นะ สีผมบอกเลยว่าผมมีเก็บมา มีเก็บมานะครับ เพราะว่าสีเดิมตอนซื้อรถมาเนี่ย มันเหลือง มันเหลืองเลยนะครับ ก็มีการเก็บสีมาบ้างบางจุดนะครับ แต่คันนี้ผมบอกเลยว่ารถสวย รถเนียนภายในดีนะ มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วดูโครงสร้างตัวรถนะครับ ฝาท้ายเดิมๆเห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะ รถสวยๆครับพี่ กิ๊บกิ๊บเลย กิ๊บกิ๊บเลย หนึ่งจุดเก้า Stealth ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน หนึ่งจุดเก้า Z Stealth ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน เกียร์ manual หก speed เกียร์ manual หก speed นะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะ แห้งๆเดิมๆดู แห้งๆเดิมๆไมล์เพิ่ง เก้าหมื่นห้าพัน ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน ได้สี่ประตูตัวสูง Highlander นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท นะสวยจริงผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท นะครับสวยจริงจังเลยดูภายในดิแล้วเป็นเบาะผ้านะครับแต่เบาะผ้าเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลยนะครับเบาะใหม่ๆเลย เบาะใหม่ๆเลยและสีภายในนะครับแผงประตูจะเป็นสีเบจตัดสีดำตัดกับดำ gloss high black นะครับรถสวยๆแบบนี้ รถสวยๆแบบนี้ นะครับ นะมือเปิดประตูตรงนี้ก็จะหุ้มด้วยหนัง หุ้มด้วยหนังมาให้ นะกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับออโต้บานคนขับ นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ารถเดิมทั้งคันน่ะ รถเดิมทั้งคันโอ้โหแน่นมากนะน่าจะไม่เคยได้แกะเลย แน่นจริงอุ้ยหูเจ็บ แน่นมากนะ หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับมีตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะมีร่องมีรอยบ้างนิดหน่อย นะครับดูครับเกียร์ manual หก speed นะครับไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะเครื่องดีเกียร์ดีนะฟิตปังเลยนะครับผมบอกเลย นะครับหัวน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับดูครับ เดิมๆครับ เดิมๆครับ สวยๆครับปิ๊งๆเลยครับ นะคอนโซลคอนโซลนะที่จริงไอ้ตรงนี้แตกนะ เบิกมาใหม่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ สามพันห้า เบิกของ Isuzu แท้ตรงรุ่นเลยเนี่ยไอ้ฝาครอบเนี้ย นะใช้ระวังด้วยนะแพง นะสามพันห้านะเบิกมาใส่ให้ใหม่นะครับคู่มือนะครับทุกอย่างครบหมดนะครับทุกอย่างครบหมดนะล่นนะไอ้ล่นเล่มนะครับรถเนี่ยมือเดียว นะครับรถเนี่ยมือเดียวนะครับเป็นรถของบริษัทอะไรเนี่ย Leasing ไอ ซี บี ซี นะผู้เช่าซื้อเป็นบริษัทอ่าเป็นบุคคลนะเป็นบุคคลไมล์เก้าหมื่นห้าพันนะครับหน้าจอเป็น touch screen นะครับแล้วก็ระบบแอร์เป็น manual นะครับเกียร์เป็น manual หก speed นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับปรับ entertainment ได้นะตัวนี้ยังไม่มี cruise control นะครับไม่มี cruise control นะครับเท่านี้เพียงพอแล้วครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Stealth สีขาวมุกคันนี้ สีขาวมุกคันนี้พี่ดูหน้ามันดิ หล่อไหม สวยไหมเมื่อก่อนผมขายเยอะมากเลยนะ Stealth นะครับราคามีตั้งแต่แบบหกแสนกว่า เจ็ดแสน หกแสน นะครับเกียร์ manual เกียร์ออโต้แต่คันนี้คือเกียร์ manual หก speed ราคาต่ำสุดที่มันเคยที่มันควรขายนะ หกห้าเก้าผมว่าก็ต่ำแล้ว นะแต่รอบนี้มาไม่ถึงห้าแสนเลย มาไม่ถึงห้าแสนเลยแต่ตัวรถผมรับประกันโครงสร้าง body นะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับตรวจสอบได้เลยนะครับ นะนี่กุญแจนะครับกระจกมองข้างพับเออปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าพับมือนะนะครับไม่ได้มีพับไฟฟ้าให้นะครับถ้าพับไฟฟ้าต้องเป็น Z Package เกียร์ออโต้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ครับดูครับชัดเจนใช้ได้ทุกจุดปิ๊งปิ๊งปิ๊งแบบนี้นะครับเลขไมล์เก้าหมื่นสองร้อยเอ้ยเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสิบกิโล นะครับเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสิบกิโลเกียร์ manual ครับ เกียร์ manual ครับ นะ ใช้งานง่ายๆ Stealth สวยๆหล่อๆ Stealth สวยๆหล่อๆนะครับผมบอกเลยว่าฝากระโปรงฝากระโปรงนี่เดิมหมดเลย เดิมทุกจุดนะเครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะ ไม่มีการยุ่งไม่มีการอุดใดๆทั้งสิ้น อี จี อี จี อาร์ เดิมหมดนะครับ ใครซื้อไปก็ไปจัดการเอาได้เลยในราคา สี่เก้าเก้า นะ ยอดจัดล้นๆเลยครับ สี่ ประตูเกียร์ manual Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัว Z นะครับ เป็น Highlander Stealth นะครับ รถสวยๆครับ พี่ดูแก้มนี่ แก้มขาวๆ เนียนๆครับ paint mark อยู่ครบนะ คานนงคานหน้าพี่ดูครับ กิฟกิฟเลยครับ กิฟกิฟเลยครับ นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กิฟกิฟเลยครับ กิฟกิฟแบบนี้ครับ สี่เก้าเก้า ครับ Stealth คันนี้เนาะ ใครสนใจนะ เลขไมล์เก้าหมื่นสอง เลขไมล์เก้าหมื่นสอง นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Stealth ครับ